ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ในฐานะเป็นที่ปรึกษาคุณหมอเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไหมคะ
เห็นชัดนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเคสที่เขาไม่มีเงินที่จะทำอย่างอื่นหรือกินอย่างอื่นนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคอนฟ lict ว่าเพราะดีเพราะอะไร
ครับ
นะคะ แล้วหมอก็คอยถามไถ่อาการเขาอยู่ตลอด เพราะว่าถ้าลูกเขาต้องพาไปหาหมอเนี่ยเขาก็จะลางาน
อ๋อ
นะคะ
ซึ่งกระทบกับเรา
ใช่เราก็อาจจะถามว่าเป็นยังไงผลตรวจเป็นยังไง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาของเขาเนี่ยทุกครั้งกลับมาเนี่ยเขาก็บอกว่าหมอตรวจเฉยๆ ไม่ได้ให้ยา แล้วเขาก็ไม่ได้ทานยาอะไร
ค่ะ
จากทางโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็บ่งบอกของมันเองว่าสิ่งที่เขาทานมันมีอย่างเดียว
เกิดจากอาหารเสริม
ค่ะ ก็
ค่ะ
อืม
คือคือตัวนี้มันจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวงการแพทย์ก็ทราบว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ
โรคต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วย
อืม
อืม
นะคะ
ซึ่งอันนี้แล้วมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นยังไงฮะ
ก็
ไม่
หลังจาก
คือเขาเขาเป็นมะเร็งปากมดลูก
เอ่อแล้วที่บอกลามไปต่อมน้ำเหลือง
อ่า ที่อ๋อที่คือลามไปต่อมน้ำเหลืองก็
อ๋อทีนี้ หมอก็เห็นจุดน้ำจุดเป็นน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้เขาก็เลยฉายแสงควบไป
หาย
อ๋อ มันอยู่ใกล้กันถูกไหมฮะ
เลย ค่ะ เขาบอกไหวไหมคุณป้าควบไปเลยไหว
อ๋อ
ก็คือของเขาจะที่ที่เขาให้ผลตรวจมาให้หมอช่วยดูก็คือจะมี
ครับ
ซี ที สแกน ตอนแรกๆก็หกเดือนครั้ง
ครับ
นะคะผลมันก็บอกว่าอ่าไม่มี lesion ที่ lymph node แล้ว
อืมก็คือไม่มีอาการของมะเร็ง
นะคะ อ่าคือที่ ค่ะ
ที่อยู่ในขั้นจะรุกลาม
คือค่ะที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเขาดีขึ้น
อืม แล้วที่ปากมดลูกล่ะครับ
ปากมดลูกก็ดี
ก็ดีขึ้น
ก็คือหมอก็เลยให้เขาไปขอประวัติ
ครับ
นะคะ ว่าเออเอามาให้ดูเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาพูดถูกไหม
อืม
นะคะ ไปขอประวัติจากทางโรงพยาบาล
ครับ ครับ
นะคะอ่าก็หมอเขาก็เขียนให้ว่า negative
อืมคือพูดง่ายๆว่าไม่มีเชื้อที่เขาเจออีกใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ
อืม
ทีนี้หลังจากที่รับประทานมาหนึ่งเดือนแล้วรู้สึกเนี่ยคุณภาพชีวิตที่ว่าดีขึ้นเนี่ยยังไงบ้างคะ
ผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็ทานข้าวได้
ค่ะ ค่ะ
นอนหลับ
ค่ะ
แบบจากคนผอมนี่ก็หน้าอกหน้าใจนี่ตึงขึ้น
อืม
อืม
แล้วเพื่อนบ้านเขาก็เคยเคยติดต่อลูกสาวเอาไปทานเหมือนกัน
อืม
เขาบอกไม่ไหวแล้วพี่หน้าอกหนูใหญ่อยู่แล้วมันยิ่งใหญ่หนูเลิกแล้วเขาว่าอย่างนี้
<laughs> แล้วรู้สึกไหมครับว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้เหมือนคนไม่ป่วยนะเนี่ย
อืม
ใครๆเห็น
ที่นั่งอยู่กับเราตรงนี้ไม่เหมือนคนป่วยนะ
อืม
ค่ะ
ไม่เหมือนคนมะเร็งขั้นสามเลยแม้แต่น้อย
คุณหมอทักว่ายังไงบ้างไหมฮะ
บอกคุณป้าดีขึ้นนะ
อืม
ทุกครั้งที่หมอนัดไปเจอเนี่ย บอกแข็งแรงปวดท้องไหมบอกไม่ค่ะก็เลยบอก
อืม อืม
บอกคุณป้าดูแลสุขภาพดีมากนะเขาบอกว่าเดี๋ยวหมอ
เออ
จะให้ไปสแกนอีกครั้งหนึ่งนะเดือนธันวาปีนี้เพื่อจะดูข้างค่ะ
ธันวาปีนี้ จะไปสแกนดูอีกครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
ขอให้ให้ทำ ที ซีสแกน
ว่าเซลล์มะเร็งยังอยู่ไหม
ค่ะเขาอยากจะรู้ภายในเรามันจะไปโผล่ตรงไหนอีกไหม
ใช่
อืมเริ่มยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมฮะ
ก็เรื่อยๆค่ะ
<laughs>
ตายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นบอกว่า
หนูจ๋า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะเป็นคนดูแลแม่
ค่ะ
หลังจากที่หนูที่ให้แม่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกของหนูที่มีต่อการดูแลแม่เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์และเราเนี่ยก็ได้แนะนำคนไข้เคสอื่นๆ
ค่ะ
ด้วยให้เขาสุขภาพดีขึ้นอย่างพวกเนื้องอกซีสต์ผังผืดถุงน้ำช็อกโกแลตซีสต์เนี่ย ก็ อาการดีขึ้นจากที่จะต้องผ่าตัด หรือว่าคุณหมอบอกต้องรอ check up อะไรเงี้ยคนไข้ทานเลย แล้วก็ถ้าอย่างมีเคสแปลกๆเราก็จะปรึกษาคุณหมอพัชระว่าเขามีอาการโรคนี้มาก่อนนะมีเบาหวานมี
อืม อืมอืม
มีซีสต์ด้วยจะแก้ตรงไหนก่อนอะไรเงี้ยเราเราด้วยความที่เราก็ยัง ไม่ไม่มีวิชาการความรู้มากพอเราก็จะปรึกษาคุณหมอว่าจะช่วยคนป่วยให้ดีขึ้นได้ยังไงให้เขาหายได้สุขภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
ความรู้สึกตอนที่แม่ฉายคีโมห้าสิบครั้งกับความรู้สึกหลังที่แม่กินผลิตภัณฑ์นี้เป็นหนึ่งขวดเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
เออ
โอ้โหตอนนั้นที่คุณแม่รักษาทางคีโมฉายแสงเราทุกข์มากเห็นเห็นร่างกายเขาเห็นตอนที่เขาไปรักษากลับมาบ้านอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกสงสารแม่แต่พอเห็นแม่ทานตัวนี้แล้วเขาสดชื่นแข็งแรงคือฟังได้จากครั้งแรกที่เขาทานเนี่ยจากที่ทานไปวันเดือนหนึ่งแล้วเราโทรคุยเนี่ยเสียงเขาเปลี่ยนมี
ของหนู
อืม
ความรู้สึกว่าเสียงเขาสดใสขึ้นมีเรี่ยวมีแรงขึ้นจากที่เมื่อก่อนที่เวลาไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วเวลาเราโทรไปถามถ่ายอาการเขาจะพูดกับเราแค่สองสามคำแบบเสียงแบบเหนื่อย
อืม อืม อ่าฮะ
ไม่อยากพูดแล้วก็วางแล้วก็อย่าถามเยอะ
อ่าฮะเราก็ยิ่งเศร้า
ใช่เราก็ยิ่งเครียดใช่เรายิ่งแบบพอรู้ว่าแม่ทานข้าวไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเครียด
ยิ่งกังวลไปอีกเออ โอ้โห แสดงว่าคุณภาพชีวิตของคนดูแลคนป่วยก็ดีขึ้น
ใช่
นะฮะ
คือเราไปไปด้วยกันน่ะ
ใช่ไหม
ความความกังวลก็น้อยลง
ต้องถามต้องถามผู้บังคับบัญชาคุณหมอเองในฐานะที่คุณเหมียวทำงานอยู่กับคุณหมอด้วย
ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมฮะระหว่างที่เขาเขาจะต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยอยู่ คุณภาพในการทำงานผมเชื่อว่าคงไม่ไม่เต็มร้อยกับหน้าที่การงานใช่ไหม
ค่ะ คือเวลามีคนป่วยร้ายแรงเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยทุกคนก็ป่วยไปด้วย
อืม
คือจิตใจประการแรกเลยนะคะแล้วก็ความกังวลมันก็มีผลต่อการปฏิบัติงานความเครียดนะคะ
มันจะห่อเหี่ยว ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ คนป่วยอยู่ในบ้านทุกคนก็เครียดกันหมด
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอพอคุณแม่เขาดีขึ้น
อืม
ทุกคนเขาก็แฮปปี้กัน มันก็ทำให้คนดูแลง่ายขึ้นนะคะอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเห็นเขามาบ่นให้ฟังอยู่เรื่อยตอนที่รับการรักษาฉายแสงคีโมอยู่เนี่ยก็คือ
อืม
ลูกๆก็พยายามเอาของดีๆให้คุณแม่ทานเพราะว่าคุณหมอก็บอกต้องให้
ครับ
เอ่อ เพิ่มน้ำหนัก เพื่อที่ให้เม็ดเลือดขาวมันเพิ่ม
อืม ครับ
จะได้คีโมได้นะคะ
โด๊ปหน่อยโด๊ปหน่อย
ทีนี้เขาก็จะบ่นตลอดว่าทะเลาะกับแม่ นะคะอยู่ตลอดเพราะว่าซื้อของดีๆให้ทานเนี่ยก็ไม่กินกินไม่ได
อืม อ๋อ คือมันกิ้นไม่ลงอะ
แล้วก็คนมันจะอาเจียนนะเนาะจะให้
ค่ะ
ค่ะ
กินอะไรล่ะ
อืม
ใช่
ทานไม่ลง
หมอก็จะต้องคอยบอกคอยสอนว่า ต้องเข้าใจว่าคุณแม่ป่วย
ครับ
เพราะฉะนั้นคือเขาทานไม่ได้คือถ้าถ่ายไม่ออกเขาก็จะทานเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ และสภาพจิตด้วยเนาะมันไม่ใช่แค่
ค่ะ
อืม
ร่างกาย
คืออันนี้เป็นเป็นเรื่องของความเชื่อ
ใช่ ค่ะ
เป็นเรื่องของทัศนคติต่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราด้วย
ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ย มันจะบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือ ปกติแล้วเนี่ยสุขศึกษาของเราก็ให้ทานอาหารครบห้าหมู่แต่เราไม่สามารถทานได้
ครับ อืม
ครบห้าหมู่จริง
หรืออาจจะครบแต่ปริมาณไม่เพียงพอ
ๆใช่
เออ
สัดส่วนผิดหมดอ่ะ
เกลือแร่กับวิตามินเนี่ยกว่าจะได้ครบเนี่ยซึ่งมันยาก
แล้วมันสูญหายไปง่ายด้วยเออ
มันสูญอ่าใช่เพราะฉะนั้นคืออย่างเงี้ยคือสำหรับส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็น คนที่ ดูแลร่างกายนะคะคือเป็นคนเพราะว่าพี่สาวที่เป็นเภสัชเขาก็จะแนะนำให้เราทานอยู่แล้วคือ
ครับ อืม
ค่ะ
ตัวเองจะ ทานเพื่อ ป้องกันและก็ดูแลสุขภาพ
ครับ ครับอืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเราทานคุณแม่เราทาน
ครับ
คนที่มีความรู้เขาก็ทานกันพวกคุณหมอเขาก็ทานกัน
ครับ
อันนั้นเนี่ยทำให้ทุกคนสุขภาพดีไม่ต้องป่วย
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าจริงๆอาหารเสริมเนี่ยมันเหมาะกับ มันไม่ได้คือทุกอย่างมีประโยชน์แต่ว่า ทุกๆอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน
อืม
อืม
เราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ย ขาดอะไรมันขาดอะไรแล้วมันบกพร่องตรงไหนด้วย
ถูกกับอะไรเออ
เราถึงจะเสริมในจุดนั้น
ครับ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเลือกอาหารเสริมผิดเนี่ยมันก็เปลืองเงินแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์
อืม ครับ
แต่ที่หนักกว่านั้นคือบางทีมันจะทำให้อาการโรคเนี่ย ลุกลามขึ้นไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราทานโดยที่ เชื่อบอกต่อกันไปโดยที่ไม่มีความรู้
ครับ
ว่าการทานเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปสู่ระบบร่างกายเนี่ยออกฤทธิ์ที่เซลล์ตัวไหนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้
อืม อา
ผลของมันเนี่ย ผิดเพี้ยนไป
แทนที่จะดีกลับร้ายไปด้วย
ใช่ เพราะว่าถ้าคนติดเชื้ออยู่แล้วไปทานในกลุ่มที่ทำให้รู้สึกสบายตัวนะคะ
อ่า ครับ
กลุ่มนั้นเนี่ยถ้าทานลักษณะเนี้ยจะทำให้เราสบายตัวเราก็นึกว่าเราดีเราหายแต่เชื้อมันจะเพิ่มจำนวนในร่างกายโดยที่เราไม่รู้
อ่า ยิ่งแตกตัวฝังตัวมากขึ้นอืม
ใช่ นะคะจะรู้อีกทีก็ในเมื่อมันแพร่มาก
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่มีโรคเรื้อรังที่ไม่ได้มีเชื้อโรค
อืม
เราทานในกลุ่มนั้นได้
อืม
มันก็จะทำให้การความผิดปกติหรือการอักเสบในตัว
ครับ
หายไป
อืม
มันก็ทำให้ได้ผลดี
ครับ
เนี่ยค่ะ ตัวเดียวกันแต่เป็นส่งผลกับคนสองประเภทไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้ยังทานต่อเนื่องไหมคะ
ทานค่ะ
คงไม่ปล่อยใช่ไหม
เหลือลดเหลือลดเหลือยังไงฮะแม่ฮะ
เหลือวันหนึ่งสี่เม็ด
เหลือวันละสี่เม็ดละก็เป็นเช้าสอง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนอนสอง
ก่อนนอนสอง
ค่ะ
อ่า
แต่ทานแล้วสายตาดีขึ้นเมื่อก่อนนี้สนเข็มไม่ได้เลย
อืมเป็นเบาหวานด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อนึกว่าไปเบาหวานขึ้นตาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่
เมื่อก่อนเขาจะตามัวๆค่ะตั้งแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตลอดเนี่ยกลายเป็นว่าสายตาดีขึ้น
อืม
อืม
มองเห็นเมื่อก่อนจะต้องแบบร้อยเข็มให้หน่อยเดี๋ยวนี้ทำเองได้หมดทุกอย่าง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เอ
กับ
ขอบคุณค่
อ
คุณภาพชีวิตที่กลับคืนมา
ะ ค่ะ
นะครับก็จะเห็นได้ว่าคนรอบข้างทั้งหมดนะครับ มีความสุขและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ทุกข์ร้อนและก็ไม่กังวลใจไปกับคนป่วยด้วยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ